Do you wanna get wasted? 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 Do you wanna get wasted?
จะไปไหนเจ้า
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับนุ้ยนะคะ ที่ปรึกษาการขาย เอ็ม จี เชียงใหม่สาขามหิดลค่ะ อย่างที่ทุกคนได้ยินไปเมื่อกี้นะคะ เป็นเสียงตอบรับจาก Mg Hs คันนี้นะคะ ลูกค้าบางท่านนะคะสงสัยว่า เอ๊ะ เสียงตอบรับเนี่ยเราสามารถเปลี่ยนได้หรือเปล่า เปลี่ยนได้นะคะ เดี๋ยวนุ้ยจะมาสอนวิธีการเปลี่ยนนะคะ ว่าเปลี่ยนยังไง ไปดูกันค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ มาดูที่จอสัมผัสของเรานะคะ เข้าไปที่ตั้งค่านะคะ ตั้งค่า จะมีหน้าแรกจะเป็นเกี่ยวกับตั้งค่าระบบรถยนต์อะไรต่างๆเนาะเลื่อนไปอีกหน้าหนึ่งนะคะ จะมีเป็นกับเสียงตอบรับนะคะ เราสามารถตั้งค่าได้ค่ะ เป็นตั้งค่าเอง เลือกเป็นตั้งค่าเองนะคะ สามารถตั้งค่าได้ว่าเราจะพูดไปไหน นี่อย่างวันนี้นุ้ยจะเปลี่ยนให้ดูนะคะ เอาเป็น ไปไหน ดีคะคนสวย เรียบร้อย เรียบร้อยค่ะ เราจะตั้งเป็นแบบนี้นะคะ
ไปไหนดีคะคนสวย
ค่ะ แล้วพอขึ้นรถมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ เอ่อ เสียงทักทายก็จะเป็นตามที่เราตั้งเมื่อกี้ง่ายๆนะคะ กับการตั้งค่าเสียงตอบรับเนาะ หากลูกค้าท่านไหนนะคะ สนใจนะคะ อยากทดลองขับรถยนต์ เอ็ม จี ของเรานะคะ เข้ามาติดต่อนุ้ยนะคะ ที่ โชว์รูม เอ็ม จี เชียงใหม่สาขามหิดลนะคะ หรือว่าตามเบอร์ที่นุ้ยฝากไว้ด้านล่างนี้นะคะ สำหรับวันนี้ต้องนุ้ยต้องลาไปก่อน แล้วไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ